สวัสด well. ีสวัสดีพ่อพี่น้องประสุขวสุขคนพี่น้องเอ้ยมูจิตาเดินทางอี่างไพี่น้องขึ้นสวรรค์พี่น้องอันบอกทา้งตาพ่อตาพ่อบุหูทางสิไปบนนน้องสาวกักโตพี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังหอดเดือนน้องสมน้องพลในั่งบิ๊กบุตรไปน้ำตีมีแต่เด็กน้อยที่ไปนำบิ๊กเราไปฮุกพี่น้องฮุกเครื่องหอมของขึ้นไปส่งเครื่องส่งของกักโตสีขาวันพี่น้องอมามาเอาคงบริสุทธหลัดเอาดอกพี่น้อง เราเราต้องมีผุดไปมีแต่เด็กหน่อยไปนางโผ่นางสมนางพูนเป็นองดีใจสี่มือหาโผล่ฮ่าแม่ไปกบเรียนกันดอกโอ้ก็ตะบุกซึ่งเมือเอายังอีกนะมือเอายังอีกนะแล้วถ้าเอายู่นี่เลยลูกเราลุ้นน้องโอ้ยังมือเอายังอีกนางเตี้ยเพื่อน ใช่ในรองบป๊กเงวสิปัยน้ำนั่นกเดียววปัยน้ำผูไปใช่อะอามาใช้่าปิดปากนะสบายดีเด้ยลูกดีใจบบสิไปหาฮามานะเอาไปไปสัมบอ เอาบดีไปน้ำบ่อบดีไปน้ำบ่อเอาบ่แม่เขาบอดไปน้ำบ่แม่ไปบ่อไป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 ไไปไปไปบปไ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 ปก้ไปไปไปไไปปไปไปไไปไปไป้ปไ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 ไปไปไไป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 ปปไปเไปหปไปไปไปย กูไือเงินมานำ่หลเข้าวบะมีเอาอหามีเม่อไรจะบถือเงินไปปได้ได้กินยังนาแม่กับบเต็ไส้ปลาข้าวเจแม่โอ้โอ้ส้มสบาดี้ไม่ส้มเดี๋ยวสบาดี้ม่โดใดีสิน้าอีร้อนคุอยาไหมลูกเฮ้ย่าแดดแดน้ำเขา โอมีไพ่มีเงินได้เตี้ยกุ้มตัวเองได้เตี้ยเงินมีกับบุญธีมาห่วงใยห่วงใยป้าต่อใส่ปีนป่ากูโกนบานนี้อาปปินมาบานนี้เตี้ยโอ้ยใส่แมสแล้วงานาต้องขอดป้โอ้ยเตี้ยสูบน้ำรับจ้างป้าวสันพี่น้องสูบน้ำรับจ้าง ให้ป้านะคนได้เธอจะเกือบสองพันเออคู่มือว่าแน่อามือกระสิบพันะคอทั้งนคุณจิลโลทางนี้คสูบน้ำรับจ้างทุยยังไม่รู้คุณจิลลนะนร้ายบันไดแล้วเนมาผันปบชิลโมาื้อกินได้จะได้กินยั้งจะตะคิวแล้วตะกี้เราเล่นสวนนองโบอันนี้บอสวนน่ะฮะอ้าอย๋ออกทางเดียว โอ้พ nee, ี่น้องเดียวเดียวอุ้ยเหมื่อยเด็กพี่น้องเอ้ยเดียวเดียวเดียวอย่าไปมาอยู่น้ำเอื้อยพี่รถวนวันวนวัอยู่นี่แค่เมนเท่ากูมาน้ำน้ำเวีนพี่น้องเอ้ยสิบหกหุ่นจักอุ้ยตายแหละวารลักซี่ลักซี่ยังนี่มันลักหกเลยผู้ลักซี่มันก็อยู่เดนมันลักซี่เธอซาบ้างไอ้จะพอทำฮะ เขาทำไปโจทย์ถามแหกบ้านใดเมืองดใดเออแม่เจ้าลูกแม่เจ้าไปห้ามกได้ดอกลูกโุ้โหนะฮะพอห้า,มาแม่เจาได้สาวอยู่ก็ได้เขาก็ได้อ้ายมเอาตัวนี้ใครอีกเป็นคนเออหยอดจีดอกลูกหยอดจีดอกมันหักบาได้เห็นกันบาได้ชูนกันบาได้ใกล้กันถ้าพอข้ามทางไปเลยพี่น้องนี้ทาหารก็จะออกมา จะไปได้ภูมิเงินประโทมสบุญบ้านโนนสว่างเหนือมันอยู่รากโคกผัดบกว่ารักสี่เบอร์ธนาบ่อของกินนะเขาหนะร้านเห็นได้โหลดลายๆนะ mẹ may yang gimalai mua bayang gimalai mẹ mẹ gimalai mua bayang gimalai mua bayang hai bay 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 ยืนอยู่กลางทางนะกอนี่พ่าพ่า,าร้านความไปไปเอาบุพาลูกไปเดอกพีก่น้องแตาอยู่้องนี้ทุกคนอยากเห็นพอ่อเห็นแม่เอาไปจะได้เห็นอยู่กัน,อ,นอย่างอาให้เขาล่างมือเนทุกคนเดินแม่เดิน ดีแล้วแต่ยื้อมือใส่กันไม่แต่ยื้อมือใส่กันพี่น้องแม่ให้ล้านล่างมือไดแม่ล้านนั่นล่างมือแน่ฮึขอกับแม่ก็ยืนอยู่ออกไปดอกพี่น้องความทางยาก căn kia căn vô hẳn lẹ lôi lôi giờ tim lúc giờ tim Ai thán xuổi nha mọi người ลูกลานก็อยากมาน้ำผัดอยากเห็นพ่อเห็นแม่พราอว่ะจะบ้าออก,กันเด้อพี่น้องลำบากหนออูม่านสาดสีแต่งพักการแต่งลุงพุงพ่วพี่น้องเออยจ้าไม่ได้ฮอลิีใหม่ อุ่นวายน้ำร้านร้านลายตุลายคนเดี๋ยวเ้าจมาส่งเข่ากระกับส่งเข่ากระกับเพราะว่าให้บรใกล้สิ่งทีพระเจ้าดอกพี่น้องเอ,อ้ยตองเงินไหนเขาก็ต้องขาเสื้อได้มาเอาเครื่องไปเลยเบิ่งใกล้กลๆรีบๆเอาด้อพี่น้องเด้อ นด่บ๊ายบายแล้วลูกก็บายบายค่ะเอาเงินเขาจายังสีฝาเสื้อก่อนเบิ่งลูกเบิ่งหยาติอยาติเบิ่งหยาป่ายาป่าเขาเอื้อมมาเจ้าหน่อยเขาอื้อมมา ีเงินกันเจ้านายข้าเจ้าขวามทางมาพี่น้องแต่เก่าข้าเจ้าบอ้ออกมาเงินนี่เดี๋ยวนี้ให้ออกมาเลยขั้นยู่นี่คงโตเลยกับใครดอกมันใกล้พี่น้องมามันก่ะขั้นใหญ่ไปชนอื่นนี่ขั้นมาขนาดยันข้าพ่อโบ้หูขนาดนี้กับข้าน้าบัวมาน้านี่โอ้ยอย่าให้ล้านบายเด้อแม่เด้อ ลำบากเลำยังเนาะว่าแต่ห้าวที่พ่อดอกพี่น้องร้ายขุดายคนสูบไปน้ำกันพี่น้องเลยพี่น้องทิว่าเนื้อโอ้ยลูกเลื้อจะอุ้มไปบุมาอะไรพี่น้องน้ำบุมาพ่อสิบอกทางแบบนี้นะความจริงมันใกล้ๆกันหนึ่งปลุกเลยเตลิดทอดอันเดินบ้านรักสี ยังอียังกันอีกเลยวะนี่ยังมาแล้วอยู่จุนลากันน่ะเบิ้งดูเบิ้งอย่าติงอย่าติงผู้เขาเอื้อผู้เขาเอื้อใชิไหมนะเนี่ยผูยังเอื้อท่าแม่อยู่อีเตียเอ้ยเดียวเดียวรอรอจะปากจะปากนะขวมทางมาแล้วนะป้าเมื่ ໃຫ້ໃຫ້ນຳແມ່ໃຫ້ນຳເພຍຍັງເຂົາກັກໂຕຊື່ໆດຽວນະພະຍາດເມື່ອຊູ້ຊເຈົ້າຫລ້ວເຢາພານ້ອງໃຫ້ໃດ